เมื่อก่อนครูกรไม่ได้เป็นคนตาบอดค่ะ ภายหลังครูกรต้องประสาทตาเสื่อม คุณหมอแจ้งว่าในที่สุดแล้วครูกรจะเป็นคนตาบอด ท้อแท้แล้วก็เป็นทุกข์อย่างที่สุดเลยค่ะ ครูกรได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกับมูลนิธิธรรมิกชน เด็กตาบอดและเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อน พวกเขาเหล่านี้ขาดโอกาสและเป็นทุกข์อย่างที่สุดค่ะ ครูกรได้ทำหน้าที่ให้ความรู้และก็ให้ความรักกับเด็กๆตาบอด ทำหน้าที่เสมือนคุณแม่คนที่สองของพวกเขา แต่เป็นคุณแม่ที่มีลูกเป็นร้อยๆคนค่ะ
มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การดูแลช่วยเหลือคนตาบอดมาแล้วกว่า 50,000 คนทั่วประเทศ และยังมีคนตาบอดอีกมากที่รอการสนับสนุนจากท่าน โปรดให้โอกาสแก่เรา